เฮ้เฮ้สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Arnon in America เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ พบกับผู้บ่าวอานนท์คนไหนไงใช่อุดรที่เก่านะครับสำหรับ EP นี้นะครับจะมาแบบรวดเร็วแบบสั้นกระชับนะครับ แต่ได้ประโยชน์เต็มเปี่ยมนะครับ ผมนั่นคือการนะครับ ผมจะ เนี่ยเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ เกือบจะทุกๆวันอยู่แล้วที่จะทำ สิ่งนี้กินนะครับ นั่นก็คือ Mix Berry นะครับ วันนี้ผมจะทำ น้ำผลไม้รวมนะครับ ผักผลไม้รวมนะครับ ผมแล้วก็ จะใส่ไฟเบอร์ลงไปด้วยนะครับ ลองทำตามกันดูนะ ใครมีอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะครับ มีหมากอย่างก็ใส่ลงไปเลย ที่จริงจะกินแยกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าปั่นมันจะรอบเดียวเลย แล้วก็ย่อยเร็วนะครับ เอาละเรามาลุยกันเลย ผมก็จะใส่ลงไปใน โถปั่นนะครับ มา ก็คือพวกเบอร์รี่นะครับ มันจะเต็มไปด้วยวิตามินซีนะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะใส่กล้วยนะครับ มีกล้วย มีบลูเบอร์รี่นะครับ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะครับ มีแบล็คเบอร์รี่ แล้วก็ใส่อะโวคาโดลงไปด้วยนะครับ นี่ ใส่ลงไปให้หมด หลังจากนั้นนะครับ เต็มแก้วแล้วนะครับ ใส่ไฟเบอร์ลงไปเลยนะครับ นี่ มาแบบรวดเร็วนะครับ วันนี้แต่งอาบน้ำแต่งตัวกำลังจะไปเดินไปทำงานนะครับ แต่ว่าก็จะกิน ผักผลไม้ปั่นนะครับ ทุกๆเช้าไปก่อนนะครับผม เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ นี่ปั่นเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ปั้นแล้วก็กินเลยนะครับผม นี่ ทำตามได้นะครับ ผลไม้ทุกอย่างนะครับ ผลไม้ทุกอย่างล้างให้สะอาดนะครับ ซื้อมาแล้วล้างให้สะอาดนะครับ อยากใส่อะไรอยากกินอะไร ประโยชน์ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าผลไม้แต่ละอย่างมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับผม แต่อันนี้นนท์ก็จะทำให้ดูว่าแต่ละวัน กิจวัตรประจำวันอ่ะก่อนไปทำงานนนท์ทำอะไรนะครับ เมื่อกี้ก็ออกกำลังกายไปนิดนึงนะครับผม ออกกำลังกายแล้วนะครับ ก็มาทำ น้ำ ผักผลไม้ปั่นนะครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับไปกินเลย โอ้โห คลิปนี้มาแบบรวดเร็วนะครับ EP นี้มาแบบรวดเร็วเพราะว่า จะรีบไปทำงาน <laughs> เดี๋ยวสายนะครับ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะครับ ทำตามเด้อ เนี่ย มีอย่างกระใส่ลงไปนะครับ เพื่อประโยชน์เพื่อร่างกายที่แข็งแรงเรานะครับ เสียดายเอาน้ำรองพร้อมนะครับ เอาน้ำรองเอาในนี่พร้อมนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับหวังว่าทุกคนจะนะครับ ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้ประโยชน์นะครับ ได้ประโยชน์ก็คือว่า เดี๋ยวเราจะทำ ไอ เรียกว่าอะไร ไปหาพวกผักผลไม้เนี่ยมาปั่นกินกันนะครับ ถ้าบ่ปั่นถ้าบ่มีปั่นก็กินสดๆลงไปเลยครับ ทุกอย่างมีประโยชน์หมดนะครับ แต่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับผม สำหรับ EP นี้ Arnon in America ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปทำงานแล้วนะครับผมเจอกัน คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ